ก็คือไอ้ เขต เขตไอ้ บริเวณตรงที่ที่เข้ามาวัดเขาวัดติดวัด และนี่วัดมันนี่ขึ้นมา ก็เลยมีน้อย
อ๋อหมายถึงว่า
ครอบครัว คนทำบุญนี่เยอะ แต่ว่าคนที่จะมาดูแล ไม่เหมือนทางพระธาตุอยู่สองหมู่บ้าน ประธานไม้สักทอง สองข้างนี้จะเป็น แก้วค่ะ ปางไม้สักทอง
รับดอกไม้ไหว้พระได้นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปเสิร์ฟนะนะ
<laughs>
โอ้ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะขออนุญาตเล่าประวัติ เพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ คือองค์พระประธานองค์ใหญ่เนี่ยเป็นไม้สักทองเพิ่งปิดทอง เสร็จไปไม่นานนี้เอง แล้วก็สองข้าง อันนี้เป็นหยกขาวจากพม่า หยกขาวจากพม่า จะเห็นได้ว่าไม้พื้นอะไรต่างๆพวกนี้จะสะอาดนะคะ แล้วก็กระจกนี่ถ้าร่วงหล่นไง ท่านเจ้าอาวาสก็จะจ้างมาซ่อมเป็นจุดเป็นจุด เนี่ยตรงนี้จะเห็นได้ว่าเราไปวัดไทยลื้อจะเป็นตุงผ้าเนาะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นตุงแบบเงินมีสิบสองราศีเหมือนกัน
อ่า
อ่า
คติเดียวกัน
เป็นกติเดียวกัน
นี่ไทยใหญ่เนาะ
ไทยใหญ่ไทยใหญ่ เสร็จจากตรงนี้เราจะเลี้ยวไปด้านซ้ายมือ คนที่ถวายที่ดินกับเอาไม้มาสร้าง สร้างวัดคนแรก มาจากพม่า ตรงนี้จะเป็นฐานเรียนรู้ วิหารไม้สักทอง ป้าลงมาก็วัดนันตาราม ตั้งอยู่หมู่ที่สิบสาม บ้านตลาด เขาเรียกว่าบ้านตลาด แต่ว่า ฐานเรียนรู้วิหารไม้สักทองทั้งหลัง ไม้สักนี่เวลาเดินมันจะดังเนาะ ดังออดแอดออดแอด
ยังมันแผ่นใหญ่มาก
อืม แผ่นใหญ่ และนี่ก็เป็น จำลององค์พระประธานที่มี มีรูป มีรูป
เขาบูรณะกันแบบ ทุกทุกกี่ปีไหมคะหรือว่าแล้วแต่แล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่ถ้ามันจังหวะ ไม่บูรณะตลอด ตรงไหนชำรุดท่านก็เมื่อก่อนเนี่ยนี่ทำใหม่เนี่ย
ดูแลได้ดีมากเลยอะ
ดูแลได้ดีมาก
สะอาดมาก
อันนี้ อันนี้ทำใหม่เลยเก่าเนี่ย ธรรมดาแล้ว
สะอาดเหมือนไม่มีใครอยู่
อันนี้พ่อ กำนันตา วงอนันต์ บริเวณนี้จะนามสกุลวงอนันต์ซึ่งมาจาก พม่า เป็นพ่อค้าไม้ แล้วก็มีที่และถวายวัด สร้างเมื่อปีสองสี่หกแปดและฉลองเมื่อยี่สิบพฤษภา สองสี่
สามสามอะค่ะสามเจ็ด
สองสี่เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เก้าปีอ๋อไม่ใช่
แล้วก็อันนี้ก็จะ